สวัสดีครับ ก็อยู่กับ 789maxbet นะท่านผู้ชม ลุยต่อครับ ไม้นี้นี่ขอแจ่มๆเลยนะ ก็ไม้แรกก็น่าจะไปที่น้ำเงินแล้วกันนะครับท่านผู้ชม 1900 ครับ มาดูว่าไม้แรกเลยครับ จะผ่านหรือเปล่า 4กับกงเราคู่4ได้ปะเขาคู่กงปะได้แค่4ครับ เขา8ด้วยนะท่านผู้ชมโดนครับ ไม้แรกมาถึงโดนเลยนะ ยาวไป มังกรไหม3800ครับท่านผู้ชม น้ำเงินเหมือนเดิม 8กงครับเรา8นะ สวยงามนะครับ ไม้นี้สวยงามเลย ไม้ทบด้วย ต่อก็น่าจะเป็นแดงเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ลองเชิงไป900ดิท่านผู้ชม900นะครับ กลัวมันจะต่อขานะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแดงเลยแหละ3กับกงครับ เขา3นะโอ้ยเราแค่1รอดว่าเรา7เข้าไป เขาแค่2นะ หนักๆมาเลย สวยๆครับอ่ะ พอหอมปากหอมคอแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ